สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้มาครับผม วันนี้จารย์สุขอีสานไทโส้ได้เมนูย่างปลาดุกครับผม กับแจ่วปลาทูนะครับผม แจ่วแห้งครับ มื้อนี้พอดีไปซื้อกับข้าวมาเนาะ มื้อเย็นนะครับผม อาบน้ำอาบท่าก็เดี๋ยวเตรียมตัวกินข้าวเมนูมื้อเย็นกับจารย์สุขแล้วครับผม นี่นะครับ เมนูง่ายๆ แบบบ้านๆ เนาะ อยู่คนเดียวก็เมนูประมาณนี้นะครับผม เอาแบบง่ายๆ ได้พี่น้องนะ ซื้อสำเร็จมาเลยเนาะ ไม่ได้ทำเนาะ นะครับ มากินกับเมนูข้าวเหนียวนะครับผม ข้าวเหนียวครับ ปั้นเข้าไปครับผม คำใหญ่ๆ ครับ กินเพื่อประทังความหิวครับ ให้เพื่อความอยู่รอดเนาะ นี่แหละครับผม แซ่บคือเก่าแล้วครับผม นี่ มีหน่อยกินหน่อย มีหลายกินหลายครับ มื้อนี้ครับ นี่แหละครับ กิจวัตรประจำวันก็จะประมาณนี้เนาะ เมนูกับข้าวเนาะ นะครับผม กินไปครับ เพื่อจะได้มีแรง มีพละกำลังในการทำงานเนาะ นะครับผม เอา นี่ครับผม มากินข้าวนำกันเนาะ กินไปตุ้ยไปนะครับผม โอ้ ป่นปลาทูแซ่บอยู่ครับผม บ้านไหนเนาะ กับย่างปลาดุกเลยครับผม มีผักแอมหน่อย เพิ่นแถมผักแอมนะครับผม ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เนาะ โอเคครับ แซ่บๆ นำกันครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปเนาะ คลิปนี้จารย์สุขก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ